เพื่อนบางคนอาจเคยมีอาการใจสั่น แต่พอไปหาหมอที่ไร หมอตรวจแล้วทำคลื่นหัวใจแล้ว ก็บอกว่าปกติทุกที แล้วตกลงเราเป็นโรคหัวใจปะเนี่ย
D R K Channel.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้กิจจาครับ โฮลเตอร์หัวใจ เป็นเครื่องมือทางการแพทย์ ที่ใช้ในการบันทึกการทำงานของหัวใจอย่างละเอียด ต่อเนื่องเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และในเครื่องรุ่นใหม่ๆ สามารถบันทึกได้นานถึง เจ็ด วันเลยทีเดียวครับ การที่เราสามารถติดตามการทำงานของหัวใจได้อย่างต่อเนื่องนั้น มีประโยชน์หลายอย่างเลยครับ โดยผมจะมาสรุปให้ฟังว่าใจสั่นแบบไหนที่ควรทำโฮลเตอร์หัวใจ แบบที่หนึ่ง ใจสั่นที่คลื่นไฟฟ้าหัวใจปกติ หากคุณรู้สึกใจสั่น แต่เมื่อไปตรวจ อี ซี จี ที่โรงพยาบาลหรือคลินิก กลับไม่พบความผิดปกติ นั่นก็เพราะว่า อี ซี จี จะบันทึกแค่ช่วงเวลาสั้นๆ โดย อี ซี จี หนึ่ง แผ่นที่เราเห็นเป็นแผ่นสีชมพูแบบนี้นะครับ จะบันทึกคลื่นหัวใจของเราเป็นระยะเวลาเพียงแค่ สิบ วินาที ส่วนการทำโฮลเตอร์ จะสามารถติดตามการเต้นของหัวใจได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย โดยใน หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาที ใน หนึ่ง นาทีมี หกสิบ วินาที ดังนั้นหากเทียบการทำโฮลเตอร์กับการทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจแบบเป็นแผ่นๆ การทำโฮลเตอร์นั้นจะเท่ากับการทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจถึง แปดพันหกร้อยสี่สิบ แผ่นเลยทีเดียวครับ ดังนั้นโอกาสที่เราจะพบโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะระหว่างวัน ในระหว่างที่เราอยู่บ้าน ในขณะที่เราทำงาน ก็จะมีมากขึ้นนั่นเองครับ สอง เพื่อดูความรุนแรงของหัวใจเต้นผิดจังหวะ ผู้ที่เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะอยู่แล้ว การตรวจโฮลเตอร์ จะช่วยให้แพทย์สามารถประเมินความรุนแรงได้ว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะของเรานั้นเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหน ยกตัวอย่างเช่น ในคนที่เป็น พี วี ซี หรือว่าใจห้องล่างเต้นผิดจังหวะ ถ้าเราทำโฮลเตอร์แล้วพบว่า พี วี ซี นั้นมีน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของหัวใจที่เราเต้นทั้งวัน อันนี้ถือว่าไม่รุนแรงครับ แต่หากพบว่า พี วี ซี นั้นมีเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจต้องพิจารณาปรับยา หรือว่าพิจารณาจี้ไฟหัวใจนั่นเองครับ รวมถึงดูด้วยว่า พี วี ซี เป็นชนิดที่รุนแรง หรือว่ามีความเสี่ยงต่อชีวิตหรือไม่ เช่น มี พี วี ซี มาติดกัน สอง ตัว ที่เรียกว่าครุบเบ็ดบ่อยไหม หรือว่ามีมาติดติดกันตั้งแต่ สาม ตัวขึ้นไปหรือเปล่า เป็นต้นครับ สาม ใจสั่นที่รักษาด้วยยาไม่หาย ผู้ป่วยโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะบางราย อาจเริ่มรักษาด้วยยาชนิดรับประทาน แต่เมื่อกินยาแล้วก็ยังมีอาการใจสั่นอยู่ การทำโฮลเตอร์ ก็ช่วยให้แพทย์ดูได้ว่าปัญหานี้เกิดจากอะไร ดูอาการใจสั่นที่เป็นสัมพันธ์กับกราฟที่เต้นผิดจังหวะในโฮลเตอร์ไหม และต้องปรับยาหรือเปล่านั่นเองครับ สี่ เพื่อติดตามและประเมินผลการรักษา หลังจากรักษาแล้วอาการดีขึ้น การตรวจโฮลเตอร์ก็ช่วยเราประเมินผลการรักษาว่าดีขึ้นจริงไหม เพราะในบางครั้งหัวใจเต้นผิดจังหวะอาจไม่แสดงอาการชัดเจน หรือเกิดในช่วงเวลาที่เราไม่รู้ตัว เช่น เป็นตอนกลางคืนขณะที่เราหลับอยู่ การตรวจโฮลเตอร์ก็ช่วยแพทย์มั่นใจว่าการรักษาดีแล้วจริงๆนั่นเองครับ บทสรุป สรุปก็คือใจสั่นที่ควรนำโฮลเตอร์มีอยู่สี่แบบครับ อันแรกเลยคือใจสั่นที่ตรวจ อี เค จี ธรรมดาแล้วไม่พบความผิดปกติ อันที่สอง ใจสั่นในคนที่วินิจฉัยได้แล้ว แต่ก็ทำเพื่อประเมินความรุนแรงของโรค อันที่สาม ในคนที่มีอาการใจสั่นที่กินยาแล้วก็ยังไม่หาย และสุดท้ายก็เพื่อประเมินผลการรักษาว่าดีขึ้นแล้วแค่ไหนนั่นเองครับ โฮลเตอร์เป็นตัวช่วยสำคัญที่จะทำให้แพทย์สามารถวินิจฉัยและประเมินการรักษาได้อย่างแม่นยำ หากเพื่อนมีอาการใจสั่นอย่าลืมปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจโฮลเตอร์นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็ติดตาม DRK Channel เพื่อติดตามสาระดีๆจากช่องของเรา แล้วพบใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ดี อาร์ เค Channel ดี อาร์ เค Official Store ขอเชิญเยี่ยมชมร้านของเราง่ายๆ เพียงสแกน คิว อาร์ Code นี้ หรือค้นหาที่แอป Shopee ด้วยคำว่า ดี อาร์ เค Official ครับ